ส่วนอีกหนึ่งคนที่ต้องยินดีเลยครับก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับเพิ่งเข้าประตูวิวาห์กันไปนะฮะคุณดิมแทททูคัลเลอร์นะครับหรือว่าดิมหารินนะครับแต่งงานกับสาวนอกวงการนั่นเองคุณกวางกวิสลานะครับคบหาดูใจกันมานานถึง9
ค่ะ
ปีโอ้โห นะฮะในที่สุดนะครับหลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็มาถึงครับช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะฮะมีพิธีมงคลสมรสครับตามประเพณีไทยนะครับมีขบวนขันหมากนะฮะกั้นประตูเงินประตูทองยกน้ำชาตามประเพณีจีน
ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยจดทะเบียนสมรสละคุณครับ
เนี่ยภายในงานคุณผู้ชมนะคะดูบรรยากาศทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยแหละนะแต่ว่าบรรยากาศก็อบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็รอยยิ้มของคนในครอบครัวเพื่อนสนิทก็มาร่วมงานกันคับคั่งนะคะทีนี้บ่าวสาว
ครับ
เขาเปิดใจคุณผู้ชมว่าโอเคก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเพื่อขอรับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ก็มีการเล่าย้อนกลับไปโมเมนต์ที่คุกเข่าขอแต่งงานที่คิวบอกว่าวันนั้นน่ะเขาตื่นเต้นมากนะ
ครับ
ว่าตื่นเต้นมากแล้วไม่เท่าวันนี้ที่เข้าพิธีแต่งงานกันแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากันด้วยว่าจะดูแลกันให้ดีที่สุดหลังจากนี้เตรียมเปิดอู่พร้อมมีทายาททันทีค่ะ
อุ้ย
เราคบกันมานานแล้วค่ะ 9 ปีนะคะ จริงๆ พี่ดิมเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ กวางรู้สึกได้ว่าโอเคเขารักกวางมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขารักครอบครัวกวาง ก็อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่กวางรู้สึกว่าโอเคแหละ ผู้ชายคนนี้แหละที่แบบกวางจะแต่งงานด้วยค่ะ
คนเนี้ยอยู่ด้วยสบายใจอยู่ด้วยดูแลชีวิตเราได้ แล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย อยากมีลูกหลาย ๆ คนเนี่ยเขาก็จะแบบว่าพาหลานมาเล่นกันแล้วอ่ะแล้วเราก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เพื่อนมานานมาก ถ้าอยากมีก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามประเพณีวิธีการของมันก่อน เปิดอู่เลยครับ จริงจังเลยครับ อยากจะมีมากๆ ผมอยากมีลูกสาว แต่คนนี้อยากมีลูกชาย
จริงๆกวางอยากมีลูกชายค่ะ แต่ก็ถ้าสมมติว่าแบบเขาจะมาจะเพศไหนก็ได้ค่ะ
ผมว่าทั้งสองคนกำลังดีครับ ชายหญิงอะไรประมาณนี้ก็กำลังจะใช้ได้นะครับ ก็จริงๆ เราสัญญากับทั้งครอบครัวกวางไว้ด้วยป้ากวางไว้ด้วยแล้วที่สำคัญกับกวางไว้ด้วยว่าถ้าได้รักกันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดครับ
ก็รักมาตลอดอยู่แล้วค่ะ 10 ปีก็ยังไงก็จะ ดูแลกันต่อไปเรื่อยๆค่ะก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไป
ไม่ต้องห่วงครับ ดูแลให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้มีลูกมีครอบครัวเร็วๆ แล้วก็เราเริ่มบทเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคู่แบบเป็นทางการแล้วรับรองว่าช่วยมากันทำมาหากิน ช่วยกันดูแลชีวิตกันและกัน แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูก
โอ้
น่ารักอะคุณมันไม่เหมือนคำมั่นสัญญานะ
ฮะ ใช่ครับ
มันเหมือนอวยพรกันเองอะ
ก็ผมว่าเขาก็ตื่นเต้นแหละคุณดิมอ่ะนะฮะก็ขอให้มีครอบครัวมีลูกเร็วๆอ้าวก็เขาแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ก็เนี่ยครอบครัวไม่ใช่เหรอ
<laughs> นะแต่ความหวานครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเปิดอู่เรียบร้อยคุณดิมเขาอยากมีลูกจะมีได้มากขนาดไหนก็อยู่ที่คุณนั่นแหละนะฮะส่วนเรื่องของการไปฮันนีมูนนะครับเขาก็บอกว่าเขาอยากไปแถบสแกนคุณกวางเนี่ยคุณดิมก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ของโควิดก่อนเพราะคุณกวางเองเนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดร้านชาบูถ้าเกิดธุรกิจมันลงตัวไงแล้วมีโอกาสได้ไปถ้าเกิดลูกยังไม่มาเนี่ยนะฮะก็จะไปกันแต่ถ้าเกิดลูกมาแล้วก็ต้องดูแลลูกก่อนเพราะลูกยังเล็ก
ค่ะ ค่ะ ยาวไปถ้าอย่างนั้นนะคะยินดีด้วยนะคะอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงไปคุณผู้ชม
ยาวไป ครับ